โซนสุขภาพกายในวันนี้นะคะโบตันจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับคำว่า healthy eating ค่ะ ซึ่งก็คือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพของเรานะคะ คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าการทานอาหารที่มากเกินไปก็ไม่ดี ทานน้อยเกินไปก็ไม่ดีนะคะ ดังนั้นค่ะ วันนี้โบตันจะพาคุณผู้ชมไปกินดีเพื่อร่างกายของเราค่ะ โดยเราได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงฉัตรดาวจางวางกร แพทย์เฉพาะทางสาขาเวชศาสตร์ครอบครัว แพทย์วิทยาการชะลอวัย และฟื้นฟูสุขภาพค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับคุณหมอดาวแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะคุณโบตันสวัสดีค่ะคุณป๊อปค่ะค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ก่อนอื่นเลยถามคุณหมอก่อนว่าหลายๆคนเนี่ยส่งคำถามเข้ามา
ค่ะ
บอกว่าทานอาหารอย่างไรถึงดีกับสุขภาพ เพราะว่าช่วงนี้หลายคนเร่งด่วน ทำอะไรก็สั่งฟาสต์ฟู้ดเอา
อืมค่ะ
อันเนี้ยค่อนข้างอันตราย คุณหมอบอกนิดนึงค่ะว่าทานอย่างไรดี
ค่ะ ค่ะ จริงๆสำหรับในเรื่องของอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยค่ะพวกเราเอาง่ายๆเลยนะคะก็คืออาหารที่เป็นรูปร่างเดิมมากที่สุดนั่นหมายถึงแปรรูปน้อยที่สุดค่ะคุณป๊อปคุณโบตันหมายความว่ายังไงหมายความว่าผักเป็นผัก
ครับ อืม ครับ ครับ
ไม่ใช่ผักกรอบไม่ใช่ผักทอดนึกออกไหมคะ
อืมครับ
ไม่ใช่เป็นผักผง
อืม
ปลาเป็นปลาไก่เป็นไก่คือเขามายังไงก็คือเป็นอย่างนั้น
ครับ คือต้องปรุงให้น้อยที่สุดใช่ไหมครับ
ค่ะก็คือหมายถึงว่าแปรรูปค่ะคุณป๊อปคือคำว่าแปรรูปคือเปลี่ยนรูปร่างอย่างเช่นถ้าคุณอยากจะกินเนื้อสัตว์คุณกินหมูดีกว่าคุณกินลูกชิ้นหมู
อา เปลี่ยนรูปร่างอืม ครับ อ๋อ
คือไม่ใช่บอกว่าลูกชิ้นหมูไม่ดีแต่หมายถึงว่าการที่คุณเนี่ยรับประทานอาหารที่ผ่านการแปรรูปนั่นหมายถึงเขาจะผ่านกระบวนการเช่นความร้อนอาจจะมีเคมีต่างๆมาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นพวกตระกูลสารกันบูดสารกันเสียอย่างนี้เป็นต้น
ครับอืม ครับ
รวมถึงคุณค่าทางสารอาหารค่ะคุณผู้ชมที่มันจะเปลี่ยนไปจากเดิมไม่มากก็น้อยต้องบอกอย่างนี้เนาะ
อืม ครับครับอันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องขอถามคุณหมอหน่อยว่าอย่างเช่นไส้กรอกนี่ยิ่งไม่ดีเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะเนี่ยถึงได้บอกว่าถ้าเราเลือกได้ค่ะคุณป๊อปค่ะคือหมอดาวไม่ได้บอกว่าไส้กรอกไม่ดีนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าหมายความว่าถ้าพวกเราเนี่ยรับประทานเนื้อสัตว์ได้ที่เป็นโอเคอ๋ออันนี้เป็นหมูเป็นเนื้อหมูมาเลยดีกว่าแต่ถ้าเราอยู่ในจุดที่หารับประทาน
ครับ อืมอ๋อ
ค่ะ
ได้ยากโอเคการรับประทานอาหารแปรรูปไม่ใช่ว่าแย่แต่เราก็ต้องเลือกต้องคัดสรร
ครับ
ค่ะ
อืม
รวมไปถึงอาหารที่ผ่านการปรุงเมื่อกี้ที่คุณป๊อปบอกค่ะคืออย่าง
ครับ
ค่ะ
นี้ค่ะมันก็จะมีเรื่องข้อดีข้อด้อย
ค่ะ
ถ้าอย่างอาหารอย่างเช่นผักหรือว่าเป็นข้าวอย่างเงี้ยพวกกลุ่มคาร์โบไฮเดรตอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
คือถ้าบอกว่าไม่หุงเลยบ้าเหรอกินดิบก็ไม่ใช่
<chuckles> ใช่
แต่ว่าเราก็ควรรับประทานอย่างเช่นข้าวเป็นข้าวกล้องอ่ะผ่านการหุงให้มันสุกเพียงพอแต่ถ้าสมมติเราเนี่ยกินรับประทานที่เป็นรับประทานเหมือนกับเป็นข้าวเป็นเม็ดๆได้ก็ย่อมดีกว่าอ่ะไปผ่านการเคี่ยวการต้มการตุ๋นเป็นข้าวตุ๋นอย่างนั้น
อา ครับ ครับ อื มๆ ครับ
คือต้องบอกว่าถ้าเรารับประทานได้เนาะแต่ถ้าในกรณีคนป่วยคนสูงอายุอย่างเงี้ยก็อาจจะอุ้ยกินข้าว
อืม
กล้องที่เป็นแข็งๆไม่ได้ก็ต้องมาตุ๋นมาเป็นข้าวต้มโอเคอนุโลมว่าไป
อืม ครับ
ถ้าอย่างนั้นที่คุณหมอย้อนไปนิดนึงบอกว่า มายังไงทานอย่างนั้นคนอาจจะตกใจอ๋อมาแดงๆคือทานแดงๆคือ
ไม่ใช่
<chuckles>
ต้มๆอะไร
ใช่ใช่หมายถึง
อืม
เบาๆอย่างเงี้ยค่ะ
ผ่านกระบวนการ
อา
ฆ่าเชื้อ
ค่ะ
การให้ความร้อนที่เหมาะสม
อืม ครับ
อืม
เพียงพอที่จะฆ่าเชื้อโรคให้มันสะอาดให้มันยังคงมีความสดของอาหารมีความ
อืม
อืม
สุขมีความสะอาด
ครับ
อืม
แต่บางคนเนี่ยไปทำอะไรที่มันโอเวอร์ก็คือเกิน
อืม
อืม
ไปเช่นไปเคี่ยวไปอะไรอย่างนั้น
อ๋อครับ
หรือทอดหนักมากชุบแป้งทอด
ใช่
เออ
ใช่แบบนั้น
อะไรแบบน
อื
ี้
นั่นแหละค่ะ
ม
อ๋อแล้วแต่ละช่วงวัยล่ะคะวัยเด็กวัยคนทำงานหรือว่าวัยสูงอายุเราควรจะทานแตกต่างกันยังไง
อืม ค่ะ ค่ะก็ขึ้นกับสภาพร่างกายค่ะคุณโบตันอย่างเช่นพวก
ค่ะ
อืม
เราเนี่ยในวัยทำงาน
ครับ
เรายังมีฟันเคี้ยว <laughs> นึกออกไหมคะ
อืม
เออ
เราก็ควรที่จะรับประทานอาหารกลุ่มที่มันยังต้องเคี้ยวได้
ครับ
ค่ะ
อย่างเช่นผักอย่างเงี้ยก็เป็นผักที่เราโอเคเป็นความกรอบของผักที่เราเคี้ยวได้แต่ถ้าเราเป็นรุ่นใหญ่เป็นผู้สูงอายุ
ครับ อืม
ค่ะ
พี่ๆที่ก้าวเข้าสู่จริงๆไม่ต้องถึงสูงอายุหรอกค่ะจริงๆเอาตรงๆคือเกินสักเอาจริงๆนะจริงๆเลยคือเกิน30-40บางคนเนี่ยระบบการย่อยมีปัญหา
<chuckles> อย่างเช่นผมเป็นต้นใช่ไหมเออ ครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยอย่างผักเนี่ยถ้าคุณกินผักสด
อืม
ผักสดเนี่ยมันย่อยยากกว่าผักที่ผ่านความร้อนผักสุกผักต้มคุณอาจจะต้องเลือกว่าอ๋อเป็นผัดผักนะเป็นผัด
ครับใช่ครับ
อืม
ที่ผ่านการทำความร้อน
อืม
เนาะอย่างนี้เป็นต้น
อืม
เนี่ยแต่ถ้ายิ่งเป็นผู้สูงอายุแล้วเนี่ยผักสดๆเนี่ยอาจจะอมท้องอืด
อา
ครับ
ดังนั้นค่ะกินผักที่ผ่านความร้อนก็จะดีกว่าอย่าง
ค่ะ
อืมเช่นเอาไปลวกใช่ไหมครับ
นี้ ใช่เอาไป
ค่ะ
เออเอาไปลวกไปต้มอืม
ลวกเอาไปต้มอืมค่ะ
แล้วมีไหมคะที่แบบว่าวัยกลางคนควรจะทานโปรตีนเยอะหรือวัยเด็กทานโปรตีนเยอะอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอมีเจาะจงไหม
อืมค่ะ อ๋อ ค่ะจริงๆต้องบอกงี้ค่ะคุณโบตันความต้องการของโปรตีนเนี่ยถ้าเฉลี่ยถั่วทั่วๆไปก็คือ
อืม
0.8 ถึง 1.2 กรัม
ค่ะ
ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม
อืม
อืม
นะคะต่อวันหมายความว่าน้ำหนักตัวที่ควรจะเป็นด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
อย่างเช่นอ่ะคุณป๊อปอย่างเงี้ยเป็นคุณผู้ชายสูงประมาณ170ก็ควรจะหนักประมาณ70
ครับอ๋อครับ
อ่ะเป็นคุณผู้หญิงสูงประมาณ160นะคะก็จะเป็นลบ110ก็จะประมาณ50อย่างเงี้ยต้องได้70 กรัมโปรตีนอันนี้ได้50กรัม
อืม
อื
โปรตีน
อ๋
ม
คิดง่ายๆก็คือว่าไข่1ฟองเนี่ยจะมีโปรตีนประมาณ7กรัมค่ะ
อ
ค่ะ
ครับ
นั่นหมายถึงถ้าคุณจะกินไข่อย่างเดียวเลยไข่แห่งชาติไข่ขาวนะไข่ขาวก็คือ7
อา ครับ <chuckles>
7 49 70 10ฟอง
โอ
แต่ในความเป็นจริงนอกจากเบื่อแล้วเราก็ควรจะรับประทานอาหารให้หลากหลายเพราะว่าหลากหลายคือ
้ <chuckles> ครับ
ค่ะ
ไข่ไก่หมูเพราะเนื้อสัตว์แต่ละอย่างเนี่ยเขาจะมีคุณค่าทางสารอาหารที่ต่างกัน
อืมอืม
ครับ
อย่างปลาก็จะมีเรื่องของโอเมก้า3ถ้าได้ปลาทะเลยิ่งอาจบางคนอุ้ยชอบแซลมอนก็ดีใจด้วยว่าถ้าซื้อหาได้
อืม อืม
อา
เนาะราคาสูงหน่อยแซลมอนเป็นปลาทะเลน้ำลึกก็จะมีโอเมก้า3แต่ถ้าอุ้ยงบน้อยเป็นปลาทูได้ไหมแต่เอาจริงๆ
อา
อ้อ
ปลาทูก็ใช่ว่าจะถูกถูกไหม
ใช่ครับ <chuckles> ใช่
แต่ว่าถ้าทานได้ก็อย่างน้อยมีโอเมก้า3แต่ถึงแม้น้อยหน่อยกว่าแซลมอนแต่ก็ยังดีอย่างนี้
ครับอ
อ่า
อ๋อเป็นแบบนี้
ืม
ค่ะ
นี่เองก็คือทานตามคำนวณตามปริมาณน้ำหนักของ
ใช่
แล้วก็ให้ได้
เรา
ใช่ค่ะ
หมวดหมู่คือครบ5หมู่อย่างที่เราเรียนกันมาใช่ไหมครับอื
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ต่างกันที่ว่าคนสูงอายุเนี่ยจะต้องทานอาหารที่ย่อยง่ายหน่อย
ม
ใช่ค่ะใช่
เออและการกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับส่งผลดีกับสุขภาพยังไงอะครับ
อืม
แน่นอนค่ะสุขภาพร่างกายของเราเนี่ยอย่าลืมว่ามันเหมือนโรงงานแต่จริงๆจะไม่ใช่โรงงานซะทีเดียวนะคะคุณป๊อปค่ะแต่ว่าหมอดาวเปรียบเทียบให้เห็นว่าถ้าคุณมีวัตถุดิบเข้ามาดีเนี่ยโรงงานของคุณกระบวนการผลิตก็ดี
ครับ ครับ
หรือจะเปรียบเทียบเป็นบ้านก็ได้ ก็คือว่าถ้า
ค่ะ
เออ
โครงสร้างของบ้านอะอย่างเราเนี้ยเรามีกระดูกเรามีฟันนะคะถ้าเราได้รับโปรตีนได้แคลเซียมที่เหมาะสม
อืม
ได้ออกกำลังกายที่เหมาะสม แน่นอนค่ะ มันก็จะทำให้โครงสร้างร่างกายดีสดใสสมบูรณ์
อ๋อ อ๋อครับ
ค่ะ
โอ้โฮ
แล้วยุคนี้หลายๆคนบอกว่าอ่ะฉันเร่งด่วนจริงๆทานอะไรไม่ค่อยครบห้าหมู่หรอกงั้นจัดเป็นอาหารเสริมละกันดีไหมคะคุณ
ค่ะ
อืม
หมอ
ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าอาหารเสริมหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยคุณต้องย้อนกลับมาว่าเจ้าตัวเนี่ยได้รับอาหารที่มาจากรูปแบบที่เรารับประทานไปในแต่ละวันเพียงพอมากน้อยแค่ไหน
ครับ
ค่ะ
สมมุติว่าคุณรู้เลยว่าคุณบกพร่องโปรตีนโอเคแล้วคุณไม่สามารถที่จะหาโปรตีนเหมือนกับหาเนื้อสัตว์หาอะไรมาได้เนี่ยทางเลือกต้องบอกว่าเป็นทางเลือกหมอดาวไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องไปกินแต่
อืม ครับ อืม
คุณต้องพิจารณาด้วยตัวคุณเองว่า
ครับ
เอ้ยของเรานะเราขาดโปรตีนโอเคเราอยากจะเสริมกลุ่มโปรตีนเราก็ต้องไปเลือกว่าโปรตีนกลุ่มไหนล่ะที่จะเสริมบางท่านเนี่ยไปกินกลุ่มเวย์โปรตีนนะคะซึ่งเป็นโปรตีนนมแต่ต้องบอกก่อนว่าในคนเอเชียเนี่ยมีแนวโน้มที่จะแพ้หรือมีการต้านของเรื่องของโปรตีนนมวัว
อา อืม ครับ
รวมถึงศาสตร์ปัจจุบันนะคะที่เริ่มมองเห็นแล้วว่าอาจจะทำให้เกิดเรื่องของแพ้ต่างๆขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้นนะคะไม่ได้บอกว่าไม่ดีเช่นเดียวกันบางท่านบอกว่าเป็นโปรตีนที่เป็น
อืมครับ
plant based เช่นโปรตีนถั่วเหลือง
อืม
ค่ะ
อา
โปรตีนจากธัญพืชโอเครับประทานแต่ก็ต้องเข้าใจนะว่าบางอย่างเนี่ยถ้าเป็นโปรตีนที่จากพืชถ้ากินไม่ครบชนิดอย่างเช่นได้พืช
ค่ะ
A พืช B แต่ว่าไม่ได้พืช C ก็อาจจะขาดกรดอะมิโนจำเป็น
อ๋อ
ดังนั้นอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นว่าในเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรืออาหารเสริมรับประทานได้แต่คุณต้องรู้ตัวก่อนว่าขาดอะไรที่สำคัญค่ะต้นทางของคุณด้วยบางท่านอาจยกตัวอย่างเช่นโปรตีนเช่นเดียวกันท่านที่เป็นโรคไตแบบชนิดที่ว่าเริ่มเข้าสู่ไตวายเช่นไตวายระยะที่1เนี่ย
ครับ อืม
ค่ะ
ท่านก็จะต้องมองด้วยนะคะว่าโปรตีนที่เราจะเสริมเนี่ยมันเป็นรูปแบบไหนมันจะไปโหลดการทำงานของไตท่านหรือไม่พวกนี้มีรายละเอียดปลีกย่อย
ครับ อืม ครับ
ยังไม่รวมถึงอาหารเสริมในกลุ่มอื่นๆเช่นกลุ่มวิตามินเกลือแร่หรือแม้กระทั่งพืชสมุนไพรต่างๆคือเราไม่ได้บอกว่าอะไรดีไม่ดีแต่ว่าบางครั้งอะค่ะคืออย่างกลุ่มสมุนไพรเนี่ยถ้าอย่างคุณบ๊อบเองหมอดาวทราบมาว่าก็จะรู้เรื่องของอาหารสมุนไพรเนาะ
อา อืม ครับ
คือมันจะต้องเป็นการที่ให้กินเหมือนโดสหรือว่าขนาดอย่างที่หลากหลาย
ใช่ ครับอืม
ใช่ไหมคะแต่บางครั้งเนี่ยบางท่านโอ๊ยไปกินโสมไอ้ตัวนี้ไปกินสารสกัดจากพืชตัวนี้มันอาจจะกลายเป็นโอเวอร์มากเกินควรนั่นหมายถึงถึงได้ต้องมานั่งพินิจพิจารณาค่ะตั้งแต่ว่า
อ๋อ
เราตัวเราขาดอะไรมีพื้นร่างกายเป็นอย่างไรมีโรคประจำตัวอะไรอาหารเสริมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เราจะรับประทานคืออะไรผ่านอย.หรือเปล่า
ครับ อืม อืม
มีการจดแจ้งอย.ที่เหมาะสมไหมเป็นอาหารเสริมเถื่อนไหม
ครับ
ขายตามออนไลน์ไม่ได้หมายความว่าเชื่อถือได้เสมอไปคืออันนี้เป็นช่องทางในการขายโอเคไหมคะ
อืม อืม ครับ
แต่อย่างที่บอกไปค่ะว่าต้องคัดกรองดีๆรวมไปถึงว่าผลลัพธ์ที่ได้ เนาะ
อืม
งั้นแสดงว่าเราไม่สามารถที่จะทานอาหารเสริมแบบใครว่าดีก็คือทานหมด
แสดง
ใช่
ไม่ควร
ใช่
เราจะออกแบบยังไงดีคะคุณหมอให้มันเข้ากับ
อืม
ลักษณะร่างกายของเราว่าเราควรที่จะทานวิตามินตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ควรจะพบแพทย์ไหมคะ
อืม
จริงๆ ปัจจุบันเนี่ยถ้าศาสตร์ที่เขามีนะคะ อย่างเช่นศาสตร์เวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพเนี่ยเขาจะมีลงลึกรายละเอียดในการเจาะดู ขาดแร่ธาตุอะไรไหมขาดวิตามินอะไรไหมแต่อันนี้คือเป็นอีกทางศาสตร์หนึ่งแต่แน่นอนมันจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายในการเจาะเลือดเจาะแลบคราวนี้หมอดาวชวนให้พวกเรากลับมาค่ะว่าลองทำ
อืม
record เหมือนเราอะใช้จ่าย
อา
เหมือนวันนี้เราออกไปเนี่ยเรากินอะไรเนี่ยเขียนดู
ครับ
สมมติว่าเรากินข้าวขาหมู
อืม
คุณรู้แล้วว่าข้าวขาหมูเนี่ย
<chuckles>
ด้วย sense ของเราไม่ต้องเป็นแพทย์เลยค่ะ
เออ
มีข้าวมีขาหมู
<chuckles>
มีแตงกวา3ชิ้น
เออ
ค่ะ
คุณได้ใยอาหารไม่พอ
เออ
อืม
เพราะว่าในจานจานหนึ่งที่ควรจะเป็นง่ายๆ อันนี้เป็นแบบพวกเราใครก็ได้เนี่ยนึกถึงจานกลมๆใบหนึ่งนะคะ
เออ ครับ
เราหั่นครึ่งเป็น4ส่วนเนี่ยจริงๆแล้วผักใยอาหารเนี่ยควรจะต้องเกือบถึงครึ่ง
ค่ะ
อืม
โปรตีนนะคะ โปรตีนที่เป็นโปรตีนคุณภาพ
ครับ
คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนและไขมันเนี่ยมีเล็กน้อยแค่นั้นและเป็นไขมันดีเนี่ยจริงๆหั่นครึ่งมาเนี่ยเพราะฉะนั้นในแต่ละจานแต่ละจานไม่ถึงเนี่ยเราก็จะพอรู้แล้ว
อืม เออ โอ้
ว่าเราเนี่ยขาดอะไร
ครับ
รวมถึงอันนึงคือสารน้ำน้ำดื่มน้ำเปล่า
อื
อ๋อ
ม
เรื่องน้ำนี่ก็สำคัญเพราะว่าได้ข่าวมาว่าทานมากไปก็ไม่ดีอีก
อา
ใช่ใช่
ใช่อืม
น้อยไปก็ไม่ดี
ใช่ค่ะก็น้ำค่ะควรจะดื่มให้เหมาะสมก็คือถ้าเฉลี่ยแล้วประมาณอย่างน้อยนะคะ1ลิตรแต่ว่าจริงๆเฉลี่ยเนี่ยคือ 1.5 ถึง 2 ลิตร
ครับ
ค่ะ
วิธีดื่มน้ำดื่มน้อยๆจิบน้อยๆจิบบ่อยๆค่ะประมาณนั้น
อืม ในช่วงนี้ฤดูร้อนด้วยนะครับต้องผู้สูงอายุก็ต้องมาระมัดระวังเนาะต้องค่อยๆจิบแล้วผมจะขอถามหน่อยว่า
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
ถ้าเราทานข้าวขาหมูแล้วเนี่ยเราเวลาเราดื่มน้ำเนี่ยเราดื่มเป็นพวกน้ำอัดลมหรือว่าพวกชาเย็นกาแฟเย็นจะดีไหมครับคุณหมอ
อืม โอ้โหจะบอกว่าเป็นคำถามที่ดีมากค่ะ
โอ้ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยพวกเราไปทานอาหารข้างนอกกันเนี่ยเราก็จะต้องทานอาหารเสร็จปุ๊บเราต้องสั่งกาแฟเย็นชาเย็นมา
ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะคือจริงๆเครื่องดื่มที่ไม่ใช่น้ำเปล่าเนี่ยมันกินให้ชุ่มชื่นหัวใจค่ะพวกเรา
เสริม
ค่ะ
คือตัวหมอเองเนี่ยหมอก็จะรับประทานเหมือนกันว่ามันเกิดมาเป็นคนเนาะแต่เราก็ต้องรู้ว่าจะทานยังไงอย่างเครื่องดื่มที่มีแก๊สไม่ว่าจะเป็นน้ำโซดาหรือว่าเป็นน้ำอัดลมต่างๆนะคะแน่นอนมีเรื่องของน้ำตาลแล้วก็แก๊สแต่ถ้ายิ่งในรุ่นใหญ่หรือจริงๆไม่ต้องใหญ่อย่างที่บอกไปค่ะ
ครับ ครับ <chuckles> ครับ <chuckles>
30-40 ระบบการย่อยเริ่มแย่เนาะก็จะมีแก๊สมีลมอยู่ในท้องได้ง่าย
อืม ครับ
พอคุณรับประทานเข้าไปเนี่ยมันจะเกิดการจุกเสียดแน่นท้อง
ครับ
รวมถึงคุณจะได้สารอาหารที่ล้นเกินคือน้ำตาลนั่นเอง
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
แสดงว่าอาหารเนี้ยมันเป็นอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพนะถ้าแบบนี้
คือต้องบอกว่ากินพอจิ๊บจิ๊บชุ่มชื่นหัวใจได้หรือชากาแฟเนี่ยเราอยากได้คาเฟอีนจริงๆต้องบอกค่ะว่าถ้าเราอยากได้คาเฟอีนจริงๆเรากินกาแฟดำหรือว่าชาที่ไม่หวานเนี่ยมันได้นะ
เออ ครับ
แต่ส่วนใหญ่ไม่ใช่เราติดความหอมหวาน
อืม
บางคนติดอย่างนี้ค่ะติดชอบการสั่งซื้อพอกดซื้อแล้วฟินอะแบบซื้อ3แถม2ที่2แถม1 หรือ1 แถม3
อ๋อ อันนี้รู้สึกจะตรงกับใครบางคนนะครับ
ใช่
มันขอให้ได้ซื้อ
แถวๆนี้
ใช่มันเหมือนแบบอุ้ยฟินฉันได้กดฉันได้
เออ
ค่ะ
กด
ครับ
หรือบางคนมันฟินตรงที่ไปยืนต่อแถวแล้วแบบถือแก้วออกมา
เออ
มันเป็นเสพความรู้สึกนั้น
อืม ครับ
ต้องรู้ตัวเองค่ะว่าเราชอบอะไรกัน
อืม
อื
แน่เนาะ
อา
ม <chuckles>
งั้นอยากจะให้คุณหมอฝากนิดนึงสำหรับการที่ทานเพื่อสุขภาพสำหรับทุกๆวัย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะการรับประทานอาหารนะคะต้องบอกค่ะว่าเขาเป็นตั้งต้นเลยในการที่จะดูแลสุขภาพการที่เราจะดูแลสุขภาพก็คือการกินการรับประทานการนอนการขับถ่ายการเคลื่อนไหวร่างกายรวมถึงการมีเพศสัมพันธ์มีกิจกรรมทางกายต่างๆดังนั้นเริ่มต้นเนี่ยถ้ารับประทานหรือว่าการกินเนี่ยไม่เหมาะสมแน่นอน
ครับ
เรื่องไขเงื่อนไขอื่นๆเนาะก็อาจจะผิดเพี้ยนไปได้ดังนั้นหมอดาวแนะนำว่าอยากให้พวกเราเนี่ยหันมาใส่ใจในเรื่องของอาหารการกินเพื่อตัวเราเองก่อน
อืม ครับโอ้โหได้ความรู้ดีๆ
ค่ะ
ใช่
มากมายเลยครับน้องโบตัน
ใช่ค่ะก็สรุปง่ายๆก็คือกินอาหารง่ายๆที่ไม่ต้องแปรรูปเยอะแล้วก็คนสูงอายุก็กินอาหารที่ย่อยง่ายหน่อยอันนี้
อืม
ค่ะค่ะ
คือเข้าใจง่ายๆสรุปประเด็นง่ายๆเลย
ครับ
ค่ะ
อืม
นะขอบคุณคุณหมอดาวมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหมอดาวมากเลยครับ
ค่ะ
Healthy Eating คือรูปแบบการกินอาหารเพื่อสุขภาพ โดยเน้นการกินอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง คือมีอาหารที่ร่างกายต้องการครบถ้วนทั้ง 5 หมู่ ได้แก่ คาร์โบไฮเดรต โปรตีน เกลือแร่ วิตามิน และไขมัน โดยต้องกินให้หลากหลาย และได้ปริมาณที่เหมาะสมในแต่ละวัน เพื่อช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกาย และป้องกันการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆ เช่น โรคเบาหวาน โรคมะเร็ง โรคหัวใจ และหลอดเลือด นอกจากนี้ยังควรหลีกเลี่ยงการกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ อย่างอาหารขยะ การกินอาหารชนิดเดิมซ้ำๆเป็นเวลานาน เพราะอาจจะส่งผลเสียต่อร่างกาย ทำให้เสี่ยงมีปัญหาสุขภาพ Healthy Eating ที่ควรกินทุกวันมีดังนี้ ผักและผลไม้ แหล่งวิตามินและแร่ธาตุ ชนิดวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C วิตามิน E แคลเซียม ธาตุเหล็ก โพแทสเซียม สังกะสี ฟอสฟอรัส โฟเลต นอกจากนี้ ผักและผลไม้ยังอุดมไปด้วยใยอาหารหรือไฟเบอร์ ที่ช่วยกระตุ้นระบบการทำงานของลำไส้ ป้องกันอาการท้องผูก และลดความเสี่ยงในการเกิดโรคระบบทางเดินอาหาร ทั้งนี้ควรกินผักและผลไม้เป็นประจำ ร่วมกับการใช้ชีวิตอย่างกระฉับกระเฉง เพื่อช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ป้องกันอวัยวะต่างๆ เสื่อมก่อนวัย ช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลและความดันโลหิต ทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคอ้วน เนื้อปลา เป็นแหล่งพลังงานที่ดีต่อสุขภาพ อุดมไปด้วยโปรตีนที่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ และมีแร่ธาตุอย่างฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ซิลิเนียม แมกนีเซียม ที่จำเป็นต่อระบบการทำงานของร่างกาย อีกทั้งปลาบางชนิดที่กินได้ทั้งตัว เช่นปลาข้าวสาร ปลาตัวเล็กตัวน้อย ปลากระป๋อง ยังช่วยให้แคลเซียม และตับปลายังมีวิตามินหลายชนิด เช่น วิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E และวิตามิน K ธัญพืชไม่ขัดสี เช่น ข้าวกล้อง ข้าวสาลี ข้าวบาเล่ ข้าวโอ๊ต ข้าวไร ข้าวโพด เป็นแหล่งอาหารที่มีใยอาหารสูง ช่วยในการขับถ่าย ทำให้อิ่มนาน จึงอาจช่วยลดการกินจุกจิกระหว่างวันได้ ทั้งยังอุดมไปด้วยวิตามิน B อย่างวิตามิน B1 หรือไทอามีน วิตามิน B3 หรือไนอาซิน วิตามิน B9 หรือโฟเลต แร่ธาตุอย่างสังกะสี เหล็ก แมกนีเซียม แมงกานีส นอกจากนี้ยังควรดื่มน้ำให้เพียงพออย่างน้อย 8-10 แก้วต่อวัน เพื่อรักษาสมดุลของอุณหภูมิในร่างกาย ลดความเป็นกรดด่างของเลือด และระดับของเหลว และยังช่วยให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้เป็นปกติ ส่วนอาหาร unhealthy eating ที่ไม่ควรรับประทานได้แก่ อาหารโซเดียมสูง เช่น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อาหารแปรรูป ชีส เบคอน แฮม โบโลนา ไส้อั่ว ลูกชิ้น หมูทอด ปูอัด ไส้กรอกอีสาน กุนเชียง ปลาเค็ม ปลาแห้ง ปลาร้า ปูดอง ขนมขบเคี้ยว อาหารหมักดอง ผลไม้แช่อิ่ม ซอส หรือเครื่องปรุงรสที่มีรสเค็ม เต้าหู้ยี้ อาจทำให้ร่างกายกักเก็บน้ำมากเกินไป จนมีอาการบวมน้ำ และส่งผลต่อการทำงานของไต จนนำไปสู่โรคไต ทั้งยังทำให้ความดันโลหิตสูงได้ด้วย อาหารขยะ เช่น น้ำอัดลม ของหวาน แฮมเบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟราย เป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการต่ำ หรือแทบไม่มีเลย เนื่องจากมีสารอาหาร เช่น วิตามิน แร่ธาตุ ใยอาหารในปริมาณที่น้อย แต่ให้พลังงานสูง และอาจมีน้ำตาล ไขมันอิ่มตัว และโซเดียมสูงเกินระดับที่ร่างกายต้องการ หากกินเป็นประจำ หรือกินมากไป อาจสะสมอยู่ในร่างกาย และส่งผลต่อการทำงานของระบบต่างๆ จนทำให้เกิดโรคตามมา อาหารไขมันสูง เช่น ฟาสต์ฟู้ด ชาบู หมูกระทะ ข้อหมูย่าง หมูกรอบ ข้าวเหนียวมะม่วง แกงกะทิ ผลิตภัณฑ์นมไขมันเต็ม อย่างชีส ครีม เป็นอาหารที่มีไขมันอิ่มตัว อย่างคอเลสเตอรอล และไตรกลีเซอไรด์สูง ไขมันเหล่านี้เป็นไขมันไม่ดี หากกินเป็นประจำติดต่อกันเป็นเวลานาน ไขมันอิ่มตัวจะไปเกาะตามผนังหลอดเลือด ทำให้เสี่ยงเกิดภาวะไขมันในเลือดสูง โรคหัวใจและหลอดเลือด และโรคความดันโลหิตสูง ทั้งยังอาจกลายเป็นไขมันส่วนเกิน สะสมอยู่ในอวัยวะและกล้ามเนื้อ จนส่งผลให้เกิดโรคอ้วนได้ อาหารน้ำตาลสูง เช่น น้ำหวาน น้ำอัดลม ขนมเค้ก คุกกี้ ช็อกโกแลต ไอศกรีม ส่วนใหญ่เป็นอาหารที่ให้พลังงานสูง แต่มีสารอาหารที่เป็นประโยชน์น้อย หากกินในปริมาณที่มากเกินจำเป็น อาจจะเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด และทำให้เสี่ยงเกิดโรคอ้วน หรือเกิดภาวะดื้ออินซูลิน ที่อาจนำไปสู่โรคเบาหวาน และโรคความดันโลหิตสูง
มาร่วมบอกร่วมแชร์สิ่งดีๆ โซนสุขภาพดี ที่ H Zone H Zone โซนสุขภาพดี